ครับก็สวัสดีนะครับพี่น้องสมาชิกครอบครัวกาแฟยามเช้าครอบครัวสิงหนครที่รักยิ่งทุกท่านครับ ก็หายหน้ากันไป ประมาณเดือนกว่าๆเนาะครับด้วยความจำเป็น ก็เท่าที่ทราบกันดีนะครับ เอาเป็นว่า สถานการณ์ของสงขลาตอนนี้เรายังอยู่ในสถานการณ์ที่เราควบคุมและก็กำกับ เอาไว้ได้เพียงแต่ว่า คงต้องฝากทุกท่านทุกหน่วยนะครับว่า แม้ว่าสถานการณ์ตอนนี้นับมาจนถึงวันนั้นจนถึงวันนี้ประมาณเกือบ40วันแล้วที่ไม่มีปะทุจากข้างในหมายถึงว่าไม่ได้มีการแพร่ขยายเชื้อโรคโควิด -19 จากการระบาดข้างในมีแต่การนำเข้านะครับเพราะฉะนั้นณตอนนี้ ถือว่าเราสบายใจได้ระดับหนึ่งแต่ไม่สามารถประมาทได้ด้วยอย่างนี้ครับ เนื่องจากตอนนี้ประเทศมาเลเซีย กำลังอยู่ในสถานการณ์เช่นเดียวกับพม่านะฮะและน่าจะรุนแรง มากขึ้นไปเรื่อยๆและตอนนี้ก็เกิดการกำหนดนโยบายในการผลักดัน คนออกนอกประเทศแล้วก็คนกลุ่มนี้ เนื่องจากมาในสถานการณ์ ที่มันปะทุ คนที่เขากลับมาเนี่ย มีอัตราเสี่ยงค่อนข้างสูงทีนี้ประเด็นคือการเข้ามาในด่านที่เป็นด่านตามกฎหมายด่านถูกกฎหมายอันนี้ไม่น่ากังวลเพราะเข้ามาถึงปุ๊บเนี่ยเขาจะถูกจำกัดให้ไปอยู่ใน state quarantine ที่กำหนดที่รัฐกำหนดไว้ ที่เรากลัวที่สุดก็คือการลักลอบหลบหนีเข้าเมืองมาจากด่านธรรมชาติซึ่งมันทำให้เห็น ที่ปรากฏเป็นข่าวนะฮะล่าสุดที่เป็นข่าวผู้หญิงมาจากมาเลเซียนะครับ มาจากทางอำเภอสุไหงโกลกนราธิวาสแล้วก็ปรากฏว่านั่งรถตู้อะไรเงี้ยอย่างเงี้ยมันจะมีโอกาสพลาดเพราะฉะนั้นตอนนี้สิ่งที่อยากให้พี่น้อง ครอบครัวสภากาแฟยามเช้าของครอบครัวสิงหนครเราได้ถ่ายทอดสื่อสาร ก็คือให้พึงระวังบุคคลที่คือต้องสแกนต้องเฝ้าดูซึ่งกันและกันนะครับ ประมาทไม่ได้ถ้าคณะครูได้ไปบอกกับ ลูกศิษย์บอกกับลูกนักเรียนว่าช่วยไปบอกพ่อแม่ที่บ้านด้วยนะถ้าหากว่าข้างบ้านเนี่ยเรามีคนที่เขากลับมาจากที่อื่นไอ้อย่างเงี้ยให้รีบบอกทางอสมกำนันผู้ใหญ่บ้านอันนี้เราจะได้บล็อกเขาทันนะครับมันจะได้ไม่เกิดข้อผิดพลาดนี่ก็คงเป็นข้อความรู้นะครับ แต่ว่าวันนี้หน้าตาอาจจะดูไม่สดใสเพราะว่า ผมเข้าใจว่าทุกคนมีอารมณ์เดียวกัน คือเมื่อวานเราเสียพี่ชาย เสียน้องชายนะครับอาจจะเป็นน้องชายของบางท่านอาจจะเป็นพี่ชายของบางท่านอาจจะเป็นเพื่อน ที่สำคัญคือ ท่าน นายกอุดมเป็นคนดีจริงๆดีด้วยใจดีด้วยการครองตัวครองใจครองวาจา พี่ดมเป็นนักพัฒนาที่ทำให้ ทำให้คำว่าความดีมันมีอยู่จริงนะครับ ผมเข้าใจว่าทุกคนเสียใจโทรศัพท์ผม จะมีผู้หลักผู้ใหญ่โทรมาถามตลอดเลยนะครับ คือก็พยายาม จะทำใจแหละครับแต่ ก็เสียดายนะทั้งเสียดายและก็เสียใจ แต่ในขณะเดียวกัน ผมก็จะเอาพี่ดมเนี่ย ไปถ่ายทอดในเวทีต่างๆให้เห็นว่าความดีมีอยู่จริงเมื่อวานตอนที่ท่านนายกอุดมมีการรดน้ำท่านนายกอุดมนะ เราเห็นคนมาเต็มมา กันโดยไม่ต้องไปอะไรเลยมากันด้วยใจนะอันนั้นนั่นคือความดีล้วนๆนอกจากนั้นยังมีทุกคนพยายามจะเช็ค ข่าวต่างๆว่า เขาไว้ศพที่ไหนเขาฌาปนกิจศพวันไหน นี่คือความดีผมเข้าใจว่าสิ่งที่พี่ดมหรือดวงวิญญาณของพี่ดมสัมผัสได้ผมก็เชื่อท่านมองอยู่ท่านเห็นอยู่แล้วก็ท่านก็คงภูมิใจว่า ความดีที่ท่านทำมันไม่ได้หายไปไหนนะครับอันนี้มันคือสิ่งที่เป็นแท้จริงนะฮะ ที่ผมบอกว่าบางคน มีตำแหน่งใหญ่โต ตำแหน่งมาส่งผมหรือมาส่งพวกเราได้ แค่ตอน60ปีวันเกษียณ มันก็หมดค่ากับเราแล้ว เงินทองเราหามาทั้งชีวิต ได้เงินเป็น10 ล้าน100 ล้าน มันก็มาส่งเราได้แค่โรงพยาบาล ให้คุณหมอให้พยาบาลให้สถานพยาบาลต่างๆมันจบแค่นั้น คนที่เรารักครอบครัวพ่อแม่ลูกเต้าเพื่อนฝูงส่งได้แค่เมรุ ที่เหลือที่เราติดตัวมันมีอยู่สองอย่างครับ คือเพื่อนที่ชื่อบาปกับบุญ หรือคุณงามความดี ทีนี้พี่ดม ชัดในการที่ เห็นเพื่อนที่มาส่งพี่ดม ที่ไปกับพี่ดมคือเป็นเพื่อนที่ปรากฏกับคำว่าความดีทั้งนั้นเลยนะครับ เป็นความดีล้วนๆอันนี้ผมก็คงจะได้เก็บมาเป็นแบบของเราอย่างหนึ่งว่าการทำความดีมันไม่สิ้นสูญนะครับแล้วก็ต้องภาคภูมิใจในความดีอันนี้ ก็คงสื่อสาร เรื่องของ ความเสียใจและสูญเสียนะครับแล้วก็วันพุธท่านผู้ว่าจะมาเป็นประธานสวดพระอภิธรรมศพนะครับวันพุธนี้โดยท่านผู้ว่าก็จะร่วมกับทางสำนักงานท้องถิ่นจังหวัดแล้วก็ อบททั้งจังหวัดนะครับร่วมเป็นเจ้าภาพส่วนของครอบครัวสิงหนครนั้น ขอเป็นเจ้าภาพวันพฤหัสนะครับพฤหัสตอนนี้ คำว่าครอบครัวเนี่ยผมก็อยากให้พวกเราไปในภาพรวมของครอบครัวนะครับถ้าหากว่าท่านไปร่วมยินดีมากนะครับยินดีมากแต่ตอนนี้ถ้าหากว่าบางหน่วยงานองค์กร แต่อยากจะเป็นเจ้าภาพอีกต่างหากก็ไม่เป็นไรนะครับอันนี้ไม่ว่ากันเพราะว่าทุกสิ่งที่ท่านทำคือความรักความอะไรทั้งนั้นนะครับเพียงแต่ว่าบอกไว้ก่อนว่าในความว่าครอบครัวสิงหนครเนี่ย หมายถึงทุกคนนะครับท่านไปร่วมกันในบริบทของครอบครัวสิงหนครได้หมดอันนี้ก็บอกกล่าวเล่าสู่กันส่วนฌาปนกิจศพรู้สึกจะเป็นวันอาทิตย์เนาะนะครับวันอาทิตย์ ก็ได้ส่งพี่เขาขึ้นสวรรค์ก็เป็นอีกเรื่องที่สองนะครับเรื่องที่สาม ทราบว่า แต้วส่งข่าวว่าเขาถามว่าศูนย์เรียนรู้นะฮะก็หายไปหนึ่งเดือนนะ ก็นี่คือสิ่งเรียนศูนย์เรียนรู้ที่มันเกิดขึ้น ศูนย์เรียนรู้นี้ คือแนวคิดร่วมกันของครอบครัวนะฮะผมพัฒนาการของพี่น้อยของหลายๆคนที่เป็นสมาชิกในครอบครัว คือเราตั้งโจทย์ว่า เราจงรักภักดีต่อพ่อหลวงนะครับ แต่และอย่างเราเป็นสังคมเกษตรด้วย แต่เราควรจะมีอะไรสักอย่างไหมที่เราจะ แสดงตัวตนของความเป็นเราในการเป็นวิถีเกษตรด้วย ในการน้อมนำคำสอนของพ่อมาด้วยแล้วก็จะหาที่ไหน ก็ควรจะเป็นบ้านของเรานะครับแต่ในขณะที่เราไปประชาสัมพันธ์แนะนำพี่น้องประชาชนแต่เราไม่ได้ทำให้เขาเห็นแต่นี้จะทำยังไงล่ะจะทำให้เขาเห็นก็เลยมาคุยร่วมกันก็เลยเกิดศูนย์เรียนรู้แห่งนี้ขึ้นตอนนี้ศูนย์เรียนรู้แห่งนี้นะครับ ผมก็เล่าว่าผมเคยไปเป็นนายอำเภอท่าแพผมได้ทำศูนย์เรียนรู้ขึ้นมาปัจจุบันศูนย์เรียนรู้ของท่าแพเนี่ยได้รับรางวัลนะครับที่หนึ่งของจังหวัดแล้วก็ เสนอต่อไปที่ระดับประเทศ ตัวรางวัลไม่ได้ประเด็นสำคัญ แต่ว่า ศูนย์เรียนรู้ที่ท่าแพเนี่ย ก็คือศูนย์เรียนรู้ครอบครัวศูนย์เรียนรู้ครอบครัว ท่าแพวิถีบาลเกต มันเป็นศูนย์เรียนรู้ที่พิเศษก็คือว่าทุกคน เอาส่วนร่วมของตัวเองเข้าไปร่วมในศูนย์นั้น มันไม่เป็นศูนย์ของอำเภอไม่เป็นศูนย์ของเกษตรอำเภอไม่เป็นศูนย์ของประมงอำเภอไม่เป็นศูนย์ของพัฒนาการอำเภอ ไม่เป็นศูนย์ของกศน. ทุกคนในศูนย์ไปทุกคนในอำเภอไปร่วมกันเนรมิตศูนย์ดูแลศูนย์แล้วก็ทำให้ศูนย์เป็นตัวแทนของความรักความสามัคคีเมื่อวานมีพี่น้องท่าแพมาเยี่ยมผม ก็เลยมีโอกาสได้เจอแต้ว ท่านกำนันเขาก็เล่าให้แต้วฟังว่าท่านพนักงานฟังว่าที่ท่าแพนะครับท่านพนักงาน เขามาทำกันเนี่ยกำนันผู้ใหญ่บ้านผู้ช่วยมากันหมดเพราะเนื้อที่มัน7 ไร่ มากันหมดเลย ทุกคนทุกส่วนแล้วกันมาทำกันแล้วก็จอง เรื่องน้ำนี่นะของตำบลสาครนะผมจองนะผมจะทำอย่างนี้นี้แล้วก็ทำมันด้วยใจรักทำเพื่อจะให้คนที่มาเยี่ยมท่าแพเขาได้เห็นวิถีของท่าแพแล้วก็อันนี้ก็เป็นสิ่งเป็นของของทุกคนในครอบครัว อันนี้คือสำคัญก็เลยทำให้ศูนย์ท่าแพเขาชนะ คือผมได้ข่าวว่าที่อื่นมันก็ทำเวอร์ชั่นจัดเต็มเหมือนกันนะใช้งบประมาณเยอะแยะแต่ของที่นี่เนี่ยแทบไม่มีงบประมาณงบประมาณน้อยแต่ที่มันเกิดขึ้นมาได้มันเกิดจากความสามัคคี อันนี้นะฮะก็เลยไล่บอกกล่าวแล้วสู่ให้ฟังนี้ เนื้อที่ประมาณ2 งานครึ่งไร่ ไม่เยอะแต่ว่าผมก็ จะออกแบบกับทีมงานทั้งหมดว่า เราจะทำศูนย์เรียนรู้แห่งนี้เนี่ย ให้ตอบโจทย์ว่าที่พ่อบอกว่าเนื้อที่ไม่ต้องเยอะหรอกแต่ถ้าทำได้จริงเนี่ยมันจะหมุนเวียนอยู่ในนี้ทั้งหมดแล้วเวลาใครมา ที่อำเภอต่อไปนะครับเราก็จะพามาเยี่ยมที่นี่ท่านรองผู้ว่ามาแล้ว ท่านรองผู้ว่ามาธุระเรื่องอื่นเชิญมาเยี่ยมประทับใจมากนะครับ ผมก็จะทอดผ้าป่านะฮะ ผ้าป่าศูนย์แห่งนี้ผ้าป่าของผมมีวงเล็บ ไม่รับเงินนะครับเป็นผ้าป่าเป็นผ้าป่าหัวใจ ท่านพี่น้องเราลองไปดูว่า เอ๊ะท่านอยากปลูกต้นไม้อะไรไว้สักต้นหนึ่ง ท่านอยากจะเอาต้นไม้ของท่านเนี่ยมาปลูกด้วยท่านมาปลูกท่านอยากเอาปุ๋ยพอดีที่บ้านมีวัวหลายตัวเอาปุ๋ยมาสักกระสอบนึงท่านเอามาวางไว้ ท่านอยากเอาไก่ มาไก่ดำมาเลี้ยงสัก5 ตัวท่านเอามา นี่คือสิ่งที่เขาเรียกว่าครอบครัว แล้วเวลาคนมาเนี่ยเขาจะเข้าใจของที่โน่นสนุกฮะที่โน่นสนุกท่าแพสนุกมาก คือมันประทับใจทุกครั้งที่เราเข้าไปอยู่ในศูนย์เราก็จะมองสิ่งที่เราช่วยกันทำเราจะมีความสุขกับสิ่งที่เกิดขึ้นและเราภูมิใจเวลาใครมาแล้วเราก็จะบอกว่านี่เราทำอะไรกันอยู่กันในศูนย์อย่างนี้เพราะฉะนั้นศูนย์นี้มันจะเป็นศูนย์ที่ หลอมรวมแห่งความรักนะครับก็ฝากพี่น้องครอบครัวสภากาแฟนะครับลองไปดูว่าท่านอยากจะมีส่วนร่วมท่านอยากจะเอาอะไร มาเติมเต็มในศูนย์แห่งนี้นะครับ ได้หมดนะครับแต่ว่าอาจจะสื่อสารกับทางผู้ออกแบบนิดนึงคือทางแต้วเขาจะมีฝ่ายออกแบบไว้ว่าเนี่ยเอาอะไรมาลงตรงไหนดีถึงจะเหมาะจะสมเพราะว่าเราอาจจะไม่เก่งด้านเกษตรเท่าทีมงานของเขา เดี๋ยวจะเอา อย่างไก่เนี่ยพอลงตรงนั้นปุ๊บมันจะโดนแสงอะไรเงี้ยเป็นต้นนะครับอันนี้ เป็นข่าวที่แจ้งที่หนึ่งอีกข่าวขอสั้นๆอีกข่าวก็คือว่า เราเตรียมการจริงๆเราเตรียมการจะเปิดเมืองใช่ไหมฮะเราจะจัดวิวาลักษ์ที่ผมแจ้งก็ไปติดเดือนกุมภาพันธ์ซึ่งตรงกับโควิด -19 เลยจำเป็นจะต้องเลื่อนตอนนี้ ก็เรียนให้ทราบว่าตอนนี้ กำหนดจะจัดเมษานะครับเมษา ทีนี้ story มันอยู่ว่า ป้อมเมืองเราก็สวยงามแล้ว ศาลาทางขึ้นเจดีย์องค์ดำองค์ขาวก็ใกล้จะเสร็จแล้วราวบันไดก็ใกล้จะเสร็จแล้วป้ายบอกต่างๆก็ใกล้จะเสร็จแล้วนะครับแล้วไอ้ป้ายบอก ความเป็นโบราณสถานแต่ละที่เนี่ยเดี๋ยวทางปตท.สผ.เขาจะเสริมเติมแต่งถึงขั้นว่าเขาจะทำเป็นป้ายดิจิตอล ใช้ โทรศัพท์สแกนแล้วก็จะได้ข้อมูลประวัติหมดเลยนะครับ อันนี้คือสิ่งที่กำลังจะตามมา ตอนนี้ มันจะมีจุดนึงที่เรามีอยู่แต่ว่าเราไม่เคยได้โชว์ก็คือกำแพงเมืองเก่า สวยงามมากท่านผู้ว่าท่านก็โอ้ยท่านก็อยากให้ไอ้กำแพงของเราตรงเนี้ยเพราะมันเป็นกำแพงที่ น่าจะเก่าที่สุดในสงขลาแล้วและสวยยาวยังสมบูรณ์มาก แต่เผอิญว่ามันมีบ้านอยู่หลังนึงเขาไปบังอยู่นะครับเป็นบ้านของประชาชนเขาอยู่มา3ชั่วอายุคนแล้วเขาก็บังอยู่ การไปรื้อของเขาเนี่ย มันก็จะเป็นประเด็นอีกมันหลายเรื่องนะเซนซิทีฟ ก็ได้ใช้ความพยายามโดยอาศัยความเป็นครอบครัวความเป็นพี่เป็นน้องนะครับก็หาทางใครที่พอจะคุยกับเขาได้ด้วยเหตุด้วยผลก็พามาคุยที่ห้องผมก็คุยกันขอร้องกันนะครับ จนสุดท้ายแกยอมตอนนี้รื้อแล้ว รื้อบ้านหลังที่บังกำแพงเมืองเก่าของเราออกไปแล้ว ยังเหลือซากเดี๋ยวจะค่อยเก็บตกไปเรื่อยๆนะครับพอเก็บตกเสร็จก็จะ ปรับภูมิทัศน์ปรับแบบเดียวกับป้อมหมายเลข9แล้วก็ทำป้ายเป็นป้ายเช็คอิน กำแพงเมืองเก่าสงขลาเพื่อให้คนมาเช็คอินนะฮะอันนี้คือสิ่งที่กำลังจะเดินต่อไปกะว่าอยากให้ทันตอนเมษา ทีนี้เมื่อทันตอนเมษาแล้วจะทำไงต่อ ตอนทันตอนเมษาเนี่ยนะครับ เตรียมจะจัดงานแต่ปรากฏว่าท่านผู้ว่าบอกว่า น้อง อย่างนี้ดีกว่า ถ้าจัดงานเปิดตัวเนี่ย พี่ว่ามันน่าจะเปิดในบริบทของจังหวัดเลยนะเพราะว่าคำว่าเมืองเก่าเนี่ยมันคือจังหวัดโดยรวม ท่านก็เลยส่งท่านรองสุริยพันธ์มาเป็นแม่ทัพในการขับเคลื่อนแล้วก็พวกเราก็กำลังออกแบบดีไซน์ซึ่งได้มีการประชุมไปรอบแรกแล้วนะครับแล้วเดี๋ยวก็จะลงมา ทีละขยักว่ากรอบในการกิจกรรมมีอะไรบ้างเอาว่าคร่าวๆตอนนี้นะครับแต่ยังไม่ตกผลึกนะฮะคร่าวๆตอนนี้ที่เราดีไซน์ไว้ก็คือว่า จะเป็น2เวอร์ชันเวอร์ชันที่1ก็คือ พยายามโชว์ตัวตนของเราก่อนก็คือ คู่รัก9คู่จดทะเบียนสมรสบนเจดีย์องค์ดำองค์ขาวถ่ายภาพรูปวิวต่างๆนะครับให้ครอบคลุมคู่รักทั้ง9คู่มีที่มาพักที่พักซึ่งมีแพ็กเกจพักฟรีกินฟรีแล้วก็เพื่อโปรโมทการท่องเที่ยว โปรโมทสถานที่พักของเราและอาหารต่างๆของเรานะครับหลังจากลงมาจากเจดีย์องค์ดำองค์ขาว ก็ไปยังสถานที่สำคัญของสิงหนคร ถ้าไปม่วงงามเทศบาลเมืองม่วงงามก็เป็นเจ้าภาพ จะโชว์อะไรล่ะจะโชว์อะไรก็ว่ากันมาแล้วก็ทุกอย่างจะถูกใส่คลิป ไปที่ ชะแล้นะครับไปดูแสงพระอาทิตย์ตกสวยงามที่เขื่อนที่อ่างเก็บน้ำนะครับอย่างเงี้ยเป็นต้นทุกอย่างก็จะถูกทำมาเป็นคลิปในการท่องเที่ยวของเราทั้งหมด นี่คือเวอร์ชั่นของครอบครัวสิงหนครนะครับคลิปทั้งหมดจะถูกเก็บหมดและจะถูกเอามาเปิดอีกวันคือแพ็กเกจที่2คือการเปิดเมืองสงขลาทั้งหมด โดยเราตั้งใจจะจัดเป็นกิจกรรมในลักษณะของการย้อนยุคสงกรานต์ แล้วก็รดน้ำดำหัวผู้หลักผู้ใหญ่ เราจะเชิญ ผู้เฒ่าผู้แก่ที่เป็นคู่รัก ทั้งสองตำบลละ2ท่าน มาเพื่อให้ลูกหลาน11ตำบลก็11คู่ เพื่อให้ลูกหลานและทุกคนในงานได้รดน้ำดำหัวท่านแต่สคริปต์มันก็จะเป็น ตรงจุดป้อมหมายเลข9กำแพงเมืองอย่างนี้นะครับคร่าวๆประมาณนี้เพื่อให้เห็นบรรยากาศย้อนยุคเพื่อให้เห็นความสวยงามเพื่อให้เห็นแล้วทุกอย่างมันก็จะถูกถ่ายทอดโดยสื่อมวลชนออกไป แต่นี้เข้าใจว่าพอตอนเมษาสถานการณ์โควิดมันจะผ่อนคลายลงพอผ่อนคลายคุณปุ๊บเนี่ยการท่องเที่ยวของคนที่เขาอึดอัดมานานเนี่ยมันจะเริ่มมันจะเที่ยวได้มันวัคซีนมันมีแล้ว แต่นี้มันคือการเอาโอกาสตรงเนี้ยเพื่อทำให้เราตั้งตัวได้เร็วที่สุดนะครับอันนี้ก็เป็นวิธีคิดที่วางแผนเอาไว้ แต่ว่าเหมือนที่บอกฮะมันจะสำเร็จหรือไม่สำเร็จมันไปไม่ได้ถ้าไม่ได้ความร่วมไม้ร่วมมือความเข้าใจความช่วยเหลือกันของพี่น้องของเราในครอบครัวนะครับก็ ขอสื่อสารแค่นี้ก่อนเวลาก็เยอะแล้วนะครับขอขอบคุณมากครับ
ครับ